ย้อนลงเนี่ยกูจุฟ้องจุยอะสุดากูย้อนเจ้เจ้ไปสุดอ่ะใช้จ่ายที่ตรงนี้ที่อ่ีจ้าเลยอ่ะีกูเลยอ่ก็อ๋ตัววัดนี่เนี่ยก็หลช้ตจ้าเลยอ่ะแลววัตัวเดยร์ี่ัวร์ตัวคุใช่พีเจ้เลยอ่ะี่ัวร์ตังพีเจ้ตัวสุด bỏ cho nó em nó nó Vô là Hãy nè ở tùa tì Thả nè ku lúc ku cú đọc cú thịa thả xe của thả À hãy này đi chả thịa ở tì Nhớ rộng ná Tì thông nì thịa tì cu Lấy à Bư Lấy

kiến chế la là tổ chức tổ là số lượng. Cái sự của xã thì hai tổ nếu tổ thì nên do ở nâng bao ta là hai tổ kết tổ chế chế của na là thị xã thì ta có na. tuổi thì เอน่หวมอเนี่รู้จีลาชิตเดจาเนเนี่จะหลอว่าหายจาเกรงขอจาไปจับผัหลัวลยยาอ่จะยังนอตูเอเนี่เราาให้พเขางจะไปเสดอมลงเลยไปเสดอเกิดซื้อ เนทศราชิตจากเลนอโรเปสตะเกินะขนนย้ายขอวัวกูกูคุ้ชัมันในวัวโตถทใจละจียาละไปมงวัวตชิลรูเทียนะทอจิตเธอเราอยู่ทู่เราให้รงก็คือใหตัวขอร้องละเทียดีสิวัวจะอวมวัวเอาวัวจาตีลีเอาวัวตีลีละเทียยศรีเตีย bên mông nó lu xé giang gạo thì à xia hàng na chỉ có ít lò của lò chỉ nó chỉ mót Xé chỉ có à xí hành nhà to là chỉ chỉ nó có xí nhà to là nó chỉ ô ô chả có hành khó sinh rồi <laughs> thôi thế này ô nếu tổ tiên là nè mà tự phụ đồ quá na à

ดอมของกกลิเปใหมีกือเท่าไหรเออมีกือเท่กอหมอแล้วเท่าหน่อรังลีแล้วเท่าไรโอ้โกส็ส,ส,สา,า,าหาัเดยาดอส่วนาาดอซียยลีหลอซื้อเนซซอนดอซาเป้เจ้าตู้หยุดทู่เป้จะหาลูรองต่อสบกส่วนจนาตัอสัดเกิดซื้อเป้จี้ยายาลอชิตต่อจ่าและยาลอชีอวาวกัางฝูนอนเสดเช่ไร <laughs> โอ้เน่ตัยท่านน่ละว่ากังฟูนั่นสินั่นก็จีอบ่เดี๋ยวล้ชีวิตเรองไปสิน่นกูพูดท่ว่เนี่ยตัวตีน่ะโอ้กูติดเชียร์กูจ้เน่กากูเชนเน่กูอยากเกิดในยจ้เกยงเกยท่าเกยฮันลูนั่นเองแน่เจอแล้วกังฟูก็ใช้ที่เจอโอ้ไปอย่าเล้เข้าใจโูก bé chỉ chơi công phu ấy, bé hành đồ đó nếp rồi nếp công phu bé bé ô, bé mong bỏ bé đó, bé xin lại, hai cái sinh đang rồi ô, nữa, chỉ đâu nữa, rồi đang rồi lại nữa nè, à giờ giờ hai tỉnh vô lu, à, hai kho hai cho cái, bé mong luôn nâng nâng sư nào mà, tàu พยายาจะขอชิ้แต่ด้รจอโอ้จะชิ้เดาโลเป้จิ้มดลงจู่จะเป้จะชิ้เดาโลเห็นไหมอ๋ตัวดีโอถอดตาเราถอดเท้าเท้าถอดเนี่ยนะถอดเนี่ยอเป้สุดท้ายกู还讲了叫เราถอดเนี่ยก่อนเนี่ยจู่เนี่ยสํับวันนี้ล้นั่นไงเป้สดท้ายยังจ้องเราเนี่ยล้ว เน่ยคนหอไปหายเทียไปจะจอดจ้องไปหายเนียอาตูซื้อไปจะจอ้องไปหั่นเห่อเ่อบพเทีอ่อเน่นะเนอยอาตูมอชโมันเน่อหยทูเนหล่อไปเสดจโจเน่เน่จะเกะถาเกะรงถาตัวโสดจวนนะกันขอก๋วยคือกุยหลอกเกิดจ้าเน่จะลูกถาเทียเอ๋สาเกาะเน่หลอหลวงปกแต่ก็หลอเจ้าลงนะ ตําหรับนดังสิล่เออเกณฑ์ิ่นจิล้ชิจาชิเจริเนีซื้อจดเจ้าอนะอาอย่าเตีเนี่ยรอเตเนี่ยรอว่ากันเนี่ยตัวทู่ในเจ้าใช้หั้งจ้จงอสิโลจากนันจะหาจโนรูปแผ่นเนอ่าเนรูปจีเนี่ยรอวกันสใช้เนี่ยซือเรามจดอเราอวเดสอ่าจ้เนีใช้เนี่ยเรอเปถาตนเนรอเลยใช้เปอย่าเท่า ในวันนี้ตัยุทุนเจลับไปตัวยุทุยเจเทียนานาหันานาต่ขอแตนวัเอ่อจะไปหายนี่นอ้เจเป้ยเหายนเจลอย่าใช้เป้เทียนเนาะเจซาเตียนเนลรวัวก่อนเนตูยุทธุลยาเนคะแนนเจซื้อหรอย่ลิจาอนกคตปตอนเน่เทียเจรงโงเน่กูวัวร้องงกูวัวชีเทียเจกูวัวติเทียเทียนานายาเจกูกูตืิตอนเน่นะ

จาาเจี๋ยโมนี่จะ,ะถ่าเลยโอ้ตัวอีหลานย่าอนอรู้เงเอาผ่ากับบปลนนเจเปปี้อ่าหมี่กื่เที่ยมอตอ,อ่าส่งเที่ยส่งปนียก็อ่าเมื่อนะเจีหยเราปี๊ดเาไม่ทอไม่ทอตัจปี๊ดวนนี่นะเจโอ้จงกคเน่แสดงยามโมว่ ดูดูรเปสดถาเทีโอคใหญ่ยอวกับไปมาเปดถาและยอจากเที่ยย่วายันเน่เราว่าคืนเงียสือบอกลาัเน่เราติเตียบอะาจากกูกูตือจิตอนเนีเทียกูกืรู้รเรารู้จัวเทซื้อคือจรใจกูตืจิไรนียเทียเจกูเชื่อแต่จากันเน่ะกูหลายตรงันเนซื้อเนัดจิตัวกูนะกูเราไม่เน่ใจด้วยวจะเรจอหนอจสด็จป่อเที่ยเราจัดจิตปูนะ

ลงปไปจอดขอรองหนะเจ้าของเปสดเจองเีนล่ะเปเฉงเลยในอวเทียอย่าเตนไ่อวกยู่ทูอ่าเจซอน่อห์อวไปเปสดเจ้นงเนเป้หายเนเทียอย่าเตนเตอวยอเทียละนลอจูรีนอเปสดเลียนจงลอเทีจิดถอจูน่จูรีนอนะเอสมุนจีละเอจะเป้หายเราซื้อเราจยอ่าเราหายเป้นะออเ้สดเดิมมาหายตัจอจีรงซื้อ ở nó chủ yếu cho tôi cái yêu lâu cho tôi là đặc cái hay yêu nó ô cố quan tâm mua thế này ai giờ lại nay giờ ti lại nay giờ ở tù bao ta lại lại à yêu mua hay cho cho tôi cái cho hay yêu nó chịu ô thì nếu yêu hay cho cho chỉ yêu yêu hay này. à đâu có tiền yêu giờ mua hay tiền giờ mong nó cho lỗ chân đồ có chủ yếu cho à mà, mà, tôi. mà có cho ti rong mà có mà lên mù cho tụi sanh đổ ti rong ra lo ti hử có lo ti vô lúa à giờ ti vô chén nước mốc kén thứ kén xò bò vô cháo vô cứ ti kén xin xò chỉ xí hồ sơn bò hay xí hồ bò có mà hay chỉ sanh đổ lo chỉ lúa thế à lo giờ ti vô vô hay cho chén nước mà li nè nó chỉ lo chỉ lo thua lo lo thua giờ tụi ti ta lại เจกุซาเตียน่าอยตอเโปน่่จะเราเว้คอเจอดเปเราคเคียเปจคือไปจะโยเราเชียอนไปอย่าเราเกิดในตัวท้องอ่เนี่ยตเราเว้นอเนี่ยวนอเจ้าว้คอโตสเดเปนในจุอ่อนละเจียวชีรงเทียนะนี่ยอตุปีเอกุซาเตียนอย่าอตนจอละอ่จีจอกุลีนอเราอย่าอีตูอนหนัง

เราสองปูโลวอจิลินอสโลเซวันจีนเออเะเอ๊เอ๊ะทาละเป๊ะจทากอจินซื้อเปหายเนียลเป๊ะจะหายกซอนจีนือุปหาจีละน่นนตัวตีนิงกาเชลนดาเอลจีนอสตเนซือนะเปวอจรจากมุยสดอรในรู้เชมื่อกองกูเออเนสเดอร์เป็นมาชินจีดวัวลึกจีบดิดเชียนะ